วันนี้ยายมลจะทำอะไรกินคะ
ผัดกะเพราเป็ดพะโล้ค่ะ เมนูจามอีกแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมก็จะผัดพริกให้หอมหอมนะคะ เมนูจามนะคะเนี่ย เป็ดพะโล้สับไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะทำ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ เดี๋ยวมันก็จะ <coughs> ใส่น้ำค่ะ ของแท้แล้วพี่น้องเลย ใส่ชูรสไป ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุง ใส่น้ำมันหอยค่ะ ของแท้ของแท้ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงนะคะ นี่น้ำเดือดแล้วนะคะยายมลก็จะใส่เป็ดพะโล้ลงไปนะคะ อันนี้เป็นสูตรบ้านยายมลเองนะคะ สูตรบ้านใครก็บ้านมันนะคะ สูตรอาหารไม่มีตายตัวนะคะ นี่แล้ว เพราะว่าเป็ดของเราสุกแล้วอะเนาะ เราก็ต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ อืม เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราใส่น้ำไปหน่อยนึง เดี๋ยวพอสักพักน้ำก็จะแห้งอะค่ะ เดี๋ยวมนก็จะใส่มะเขือพวงค่ะ กะเพราเป็ดพะโล้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้เป็ดเราร้อนก่อนนะคะ ตอนนี้ผัดกะเพราของเราก็เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายยายมนจะใส่ใบกะเพราค่ะ นี่นะคะ หอมหอมพี่น้องจ๋า ยายมนทำกะเพราเป็ดพะโล้นะคะ สูตรบ้านยายมนนะคะ เนี่ยน้ำที่ยายมนใส่ไปยายมนก็ตุ๋นจนแห้งแล้วค่ะ นี่หน้าตาน่ารับทานแล้วนะคะ โอเคนะคะ
อืม
เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นี่ค่ะ กะเพราเป็ดของเราหน้าตาน่ารับทานแล้วนะคะ โอเคนะคะ